ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ชาวลัคนาราศีตุลจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกคนทุกท่านนะคะ ในระยะปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงชะตาของคุณได้รับอิทธิพลโดยตรงจากดาวพระศุกร์ค่ะ เพราะดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ และก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณด้วยค่ะ เก้า พฤศจิกายนดาวพระศุกร์จะทำการโคจรโยกย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนู นั่นก็คือมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาค่ะ และดาวพระศุกร์ยังได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นมหาจักร การที่ดวงดาวโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะ ตามหลักโหราศาสตร์จะถือว่าเป็นเรือนที่สาม ศุกร์สามเจริญลักษณ์ยศยิ่งพระยา ชาติอื่นแม้ต่ำกว่าต้องยกให้เสมอพงษ์นี่เป็นคำกลอนนะคะ เกี่ยวกับดาวพระศุกร์เมื่อโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนที่สามคือเรือนสหัชชะนี้ และการที่ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ในเรือนที่สามยังได้เกณฑ์พิเศษทางหลักโหราศาสตร์เรียกว่าปฐุมเกณฑ์ค่ะเป็นทั้งมหาจักรเป็นทั้งปฐุมเกณฑ์ เป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลมีความเฉิดฉาย มีความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก และไม่พอเท่านั้นนะคะ การที่ดาวพระศุกร์โคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีธนูนี้ ยังเป็นการสลับเรือนกับดาวพระพฤหัสบดีด้วย เพราะปัจจุบันนี้ดาวพระพฤหัสบดีได้โคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภค่ะ ตามหลักโหราศาสตร์จะเรียกว่าเกษตรสลับเรือนค่ะ แม้ว่าดาวพระพฤหัสบดีจะโคจรอยู่ในตำแหน่งที่วิปริตผิดเพี้ยน แต่ก็ยังเอื้อประโยชน์ดีๆแก่ชาวลัคนาราศีตุลเป็นอย่างมากค่ะ ในช่วงที่ดาวพระศุกร์และดาวพระพฤหัสโคจรสลับเรือนกันแบบนี้นะคะ จะส่งอิทธิพลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีเสน่ห์มากขึ้น เพราะดาวพระศุกร์และดาวพระพฤหัสถือเป็นดาวคู่ทรัพย์คู่ปัญญา นอกจากมีเสน่ห์แล้วคุณยังมีความรู้มีความสามารถ ตัวคุณจะมีความมั่นใจในหลายสิ่งหลายอย่างมากขึ้นค่ะ ดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนสหัชชะ มาอยู่ในเรือนของ connection เพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหาย เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยการเดินทาง connection มิตรสหายญาติพี่น้องจะให้การช่วยเหลือเกื้อกูลดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะเป็นจังหวะที่คุณไม่ควรอยู่นิ่ง ไม่ควรหยุดอยู่กับที่ ไม่ควรเก็บตัว ต้องออกมาพบปะผู้คน ต้องออกมาเจรจา เดินทาง ประสานงาน ติดต่อพูดคุย ซึ่งบางครั้งนะคะ การพูดคุยกับคนรอบข้าง โดยเฉพาะการพูดคุยเรื่องทั่วๆไปเนี่ยค่ะ มันอาจจะส่งผลทำให้คุณเกิดไอเดีย ไม่จำเป็นว่าจะต้องคุยกันเรื่องงานหรือเรื่องซีเรียสเสมอไปนะ การคุยกันกับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องอาจจะก่อเกิดไอเดียอะไรดีๆขึ้นมา ได้ทำอะไรร่วมกันกับคนรอบข้าง ลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ในช่วงที่ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนสหัชชะครั้งนี้เนี่ยจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้น และคนที่เข้ามาเนี่ยเขาให้ทั้งโอกาสเข้ามาให้โอกาสกับคุณ และก็มีคนบางคนที่เข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับตัวคุณ แต่มาเพื่อฉวยโอกาสด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังเรื่องคนสักหน่อยนะ เพราะว่าดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ มรณะเข้าสหัชชะ มันอาจจะมีคนที่ไว้ใจไม่ได้ คนที่จะทำให้คุณเดือดร้อนเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับตัวคุณนั่นเองนะคะในจังหวะที่ดาวพระศุกร์มาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะและเป็นมหาจักร ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลคะ การติดต่อประสานงานของคุณจะมีความสำเร็จอย่าท้อถอยนะ แม้ว่าติดต่อไปครั้งแรกแล้วถูกปฏิเสธ ขอให้คุณลุยครั้งที่สอง ลุยครั้งที่สามนะคะ ลองดู ต้องนึกเสมอนะคะว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว เพราะฉะนั้นการผิดพลาดหรือการไม่ได้รับการยอมรับในช่วงแรก มันก็เป็นหนึ่งในกระบวนการที่จะนำพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จนั่นเอง ชาวลัคนาราศีตุลต้องพยายามให้กำลังใจตัวเองนะคะ ท่านใดที่ทำการค้าการขายในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีความคึกคักมากขึ้น มีเกณฑ์ที่ตัวคุณจะได้ออเดอร์ใหญ่ๆจากลูกค้ารายใหญ่นะคะ หรืออยู่ดีๆมีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาแบบกระทันหันชาวตุลท่านใดที่ทำการค้าการขายทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ ครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนจะมีมุมที่ดีอย่างมาก คนค้าขายทำยอดได้นะคะ หรือไม่เช่นนั้นก็มีโอกาสที่จะได้คนใหม่ๆ connection ใหม่ๆเข้ามาเกื้อกูลธุรกิจของคุณ ใครที่เป็นชาวตุลและเป็นพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะ ช่วงนี้ต้องพยายามสร้างมิตร อย่าสร้างศัตรู และช่วงนี้ให้ระมัดระวังคำพูด อย่าไปพูดจาวิพากษ์วิจารณ์ใคร อย่าให้ร้ายป้ายสีใคร อย่าไปติฉินนินทาใครนะคะ ช่วงนี้ต้องพูดในสิ่งที่ดี พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ พูดในสิ่งที่เกื้อกูลตัวเอง จะทำให้ตัวคุณมีเสน่ห์เป็นอย่างมาก ยิ่งดาวพระศุกร์และดาวพระพฤหัสโคจรเป็นเกษตรสลับเรือนแบบนี้นะคะ มันจะช่วยส่งเสริมดวงชะตาของชาวตุลเป็นอย่างดี แต่อย่างที่สมัยได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่า ดาวพระพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งที่โคจรวิปริตผิดเพี้ยน คือโคจรถอยหลัง คุณต้องระมัดระวังศัตรูเก่าๆ ระมัดระวังคนที่ไม่ชอบหน้ากันจะได้ย้อนกลับมาเจอกันอีกเรื่องราวของมิจฉาชีพการถูกหลอกถูกโกงบางคนนะคะ มีคนรู้จักมาหลอกล่อเอาผลประโยชน์จากคุณไป เรื่องราวเหล่านี้ก็เกิดขึ้นได้ ให้ระมัดระวังคนสนิทคนใกล้ตัว ญาติพี่น้องจะสร้างความเดือดร้อน หรือว่าสร้างปัญหาให้กับตัวคุณ หรือทำให้คุณเครียดทำให้คุณอึดอัดลำบากใจก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลก็ขอย้ำกันอีกทีหนึ่ง ถ้าคุณรู้จักเลือกคบคน ทุกอย่างมีทางแก้ค่ะเราต้องใช้เซนส์เหมือนกันนะในบางครั้งบางทีเนี่ยเราต้องใช้เซนส์ในการพิจารณาคนนะในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนดาวพระเกตยังสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกยังอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์กันสักหน่อยสำหรับชาวตุลนะช่วงนี้นะคะอาจจะมีคนเข้ามาเพื่อหวังลาภผลหวังผลประโยชน์ในตัวคุณ แต่อย่างไรก็ตามดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสุขอย่างแน่นอนเพราะดาวประจำตัวเป็นปฐุมเกณฑ์โดดเด่นเฉิดฉายส่องแสงสว่างให้กับชาวลัคนาราศีตุลเป็นอย่างดีสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังคือเรื่องของอุบัติเหตุค่ะดาวมรณะโคจรเข้าเรือนสหัชชะมีเกณฑ์ที่จะประสบกับอุบัติเหตุหรือเลือดตกยางออกหรือมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับคนรอบข้างเกี่ยวกับคู่รักคนรักลักษณะนี้นะคะเพราะว่าดาวพระอังคารเองเนี่ยถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานิยังโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังอยู่ที่ราศีกรกฎอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาเพราะฉะนั้นชาวตุลจะมีอารมณ์ขี้เกียจสลับขยัน สลับกันไปสลับกันมาเดี๋ยวก็ขยันบางวันก็ขี้เกียจ นะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้เลยว่าช่วงนี้มันเป็นมันเป็นอิทธิพลจากดวงดาวที่ส่งผลทำให้คุณมีอารมณ์แปรปรวนแต่ชาวตุลจะขี้เกียจได้ไม่นานเพราะดาวพระอังคารเป็นดาวแห่งความขยันขันแข็งมาอยู่ในเรือนกัมมะด้วยมันต้องทำมันปฏิเสธไม่ได้มันต้องลุยมันต้องเดินหน้าต่อใครที่กำลังมองหางานใหม่นะคะก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะมีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายมีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะชาวลัคนาราศีตุลบางคนตกงานเนี่ยช่วงนี้รอข่าวเกี่ยวกับด้านการงานเนี่ยจะได้รับข่าวดีค่ะ แต่ดาวพระอังคารก็โคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาเพราะฉะนั้นการได้งานใหม่ของคุณหรือการย้ายงานของคุณในครั้งนี้เนี่ย มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่พึงพอใจยกตัวอย่างง่ายๆนะคะถ้าคุณได้ย้ายงานในช่วงนี้นะ ที่ใหม่อาจจะให้เงินเดือนคุณน้อยกว่าที่เก่าหรือที่ใหม่ตำแหน่งของคุณลดลงไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิมหรือบางทีอยู่ในตำแหน่งเดิมแต่เงินเดือนน้อยกว่าเดิมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้เพราะจังหวะเนี้ยดาวพระอังคารโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังอยู่ในเรือนกัมมะมันก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ค่ะชาวตุลอาจจะมีปัญหากับคนรักคู่รักได้บ้างนะเพราะดาวพระอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเมื่อโคจรอ่อนกำลังแบบนี้มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักนะคะก็ต้องพยายามหาเวลาให้กับคนรักคู่รักสักหน่อยใครที่กำลังสานสัมพันธ์ใหม่ๆให้ใจเย็นๆ หรือคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องประคับประคองคนโสดบางทีอาจจะได้รับการติดต่อจากคนรักเก่าเขาได้หวนกลับมาติดต่อคุณอีกครั้งหนึ่งลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ค่ะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลชาวตุลท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ